ลักษณะแล้วก็การสังเกตเนี่ย ถ้าดูด้วยตาเปล่าจะดูไม่ออกค่ะและไม่สามารถสังเกตเห็นได้ เพราะว่าเด็กเด็กพิการทางการเรียนรู้เนี่ยก็คือเด็กปกติทั่วไป เขาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตจากการมองนะคะ การมองเขาเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่าเขามีความพิการทางการเรียนรู้ แต่ว่าเราจะเห็นชัดว่าเขามีปัญหาเนี่ยก็เมื่อเขาเริ่มเรียนหนังสือ ส่วนใหญ่เด็กกลุ่มนี้ถ้าเขาไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนอื่น เช่นโรคสมาธิสั้น hyper อะไรเนี่ยเขาก็คือเด็กปกติทั่วไปเลย ใช้ชีวิตปกติเลยเรียนเล่นปกติ แต่พอเขาเริ่มเรียนป.1 ตรงนี้จะเริ่มมีปัญหา เขาจะเรียนไม่ทันเพื่อน เปรียบเทียบแค่เพื่อนในชั้นเรียนนะคะ แต่ก็ยังมองไม่เห็นปัญหา เพราะว่าพอป.1 เทอม1เนี่ยเด็กเพิ่งขึ้นมาจากอนุบาล 3 ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เขา กำลังปรับตัว แต่พอป.1 เทอม2ยังไม่ได้ แตกต่างจากเพื่อนอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยก็จะต้องเริ่มเอ๊ะแล้วทำไมเด็กคนนี้เรียนไม่ได้ ทั้งที่เขาก็ตั้งใจเรียนในห้อง คือต้องสังเกตพฤติกรรมเด็กด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเด็กสมาธิสั้น เขาอาจจะเรียนไม่ได้ด้วยการที่เขาไม่มีสมาธิจดจ่อ แต่เด็ก LD เนี่ยเขาจะพยายามนะตั้งใจเรียน แต่เขากลับเรียนไม่รู้เรื่องทำอะไรไม่ได้ตามคำสั่งของคุณครูเงี้ยพอป.2 ก็ยังมีปัญหาเดิมๆซ้ำๆตรงนี้แหละที่เราจะเริ่มต้องแบบสังเกตและสงสัยแล้วว่าลูกเราเป็นอะไร การที่จะประเมินเนี่ยขั้นต้นคุณครูในโรงเรียนจะเป็นผู้ประเมินก่อน น้องผิดสังเกตนะ น้องอ่านหนังสือไม่ได้ น้องเขียนหนังสือไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้มาแจ้งกับผู้ปกครอง มีการประเมินคัดกรอง ถ้าคัดกรองออกมาว่าน้องมีปัญหาทางการเรียนรู้ เขาก็จะแนะนำให้เราพาน้องไปตรวจที่โรงพยาบาล อย่างในกรณีที่พอตรวจโรงพยาบาลแล้วหมอแจ้งมาว่ามีความบกพร่องทางการเรียนรู้ จะมีด้านการอ่านการเขียนการคำนวณ แต่เด็กแต่ละคนอาจจะมีด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่า 3 ด้านอะไรเงี้ยนะคะสาเหตุส่วนใหญ่ที่คุณหมอแจ้งเนี่ย1กรรมพันธุ์กรรมพันธุ์นี่แน่นอน2เนี่ยคือเด็กคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักตัวน้อย อย่างกรณีลูกชายเนาะอย่างของแม่เนี่ยมีลูก4คน น้องเบสเป็นลูกชายคนเล็ก แล้วก็แค่7เดือนก็คลอดแล้วน้ำหนักแค่ 1,800 กิโลอันนี้เราคิดว่าสมองก็อาจจะยังเติบโตไม่เต็มที่ แต่ว่าก็อาจจะมีหลาย ๆ กรณีนะคะ ถ้าเป็น LD แท้ๆเนี่ยเกิดจากสมองส่วนการประมวลผลบกพร่อง อย่างเราเคยได้ดูภาพสแกนสมองที่เขามีการทำวิจัยนะคะ สมองซีกซ้ายอ่ะถ้าเป็นคนทั่วไปมันจะมีหลุมดำวงดำๆเนาะในภาพสแกนอ่ะแต่พอมาเปรียบเทียบกับ LD LD ไม่มีเลย แต่สามารถพัฒนาได้นะ พอพัฒนาแล้วไอ้หลุมดำเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมา แต่มันก็จะไม่ได้ขนาดเท่าคนปกติทั่วไป ก็เป็นเหตุให้ว่า LD พัฒนาได้